งานทิวแน่นอนเป็นวะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาความตายภาวนาเองไม่พ้น คนก็ต้องตายกลายเป็นผี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดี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 ครับ
ฟ้าเอาทันที ในวันนี้ก็วันหน้าคุณหมอเอ่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดภาพออกเป็นญาติโยม จะได้มาเป็นประธาน
สวัสดีครับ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 
ยกชายปริญญาพระคำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
ผู้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า
ครับ
เด็กชายปริญญาพระคำ อายุก็ได้ประมาณสิบแปดสิบเก้าปี
ดึกออก
นี่
นอนนอน
สิบแปดปี
เฮ้ย
ฮะ
มาละเด้อ
แปดปี
สบายไหมมีสายเหี่ยวสายขวนไหล
แปดแปดปีครับประธานได้ยินตอนเป็นผู้เป็น
โอ้ผมจะอยู่กับ ใครครับ
เออโอเคโอ
เป็นเสียประวัติ
ให้ผมอยู่นำเลยครับผมก็
เคโอเค โอเคโอเค
อายุได้แปด
จะไปอยู่ตลอดผมว่า
โอเคโอเค
ปี
ผมไม่หมองอยู่หรอกครับ
โอเคโอเคบ่ทิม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 
กะคันแม่นว่า เขาโรงเรียนเราก็สิอยู่
แล้วอย่าถิ่มผมเลยครับ
ปสอง
อืมบ่ทิม
อืม
ปสอง
อืม
ตามโมเดลเฮาเคยเขา
ไป
อายุแปดปีอยู่ปสอง
ทิว น่ะจอนนี่มาหาอะไรเด้อทิวเด้อ
ก็เดี๋ยวนี้เขาโรงเรียนพิเศษ
เอาเบิดระบอดอกไม้
เป็นเด็กพิเศษ
รับเดี๋ยวเด้อหลายเด้อ
เกิดศาสนาเฮาว่าพ้อกันอีกนะทิว
เป็นลูกอีบัวต้องเป็นลูกกู จะสบาย เป็นลูกกูจะสบายเป็นลูกอีบัวมาสบาย นอนลูกนอน นอนซะนอนซะ
ไป
นอนให้สบาย
อ้าวสวัสดีน้องหลาน
ในเมื่อแล้วเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็ เป็นเจริญพรผู้แข็งแรงแข็งแรง ได้ยกย่อสรีระสังขารของ เอาปริญญา พระคำขึ้น สู่เมรุ ให้เป็นที่เรียบร้อย
ไป
จังประกอบพิธี
ไปยกมันขึ้นไป
ในโอกาสต่อไป
เอาตีนบ่
ครับ
สามเทื่อ หนึ่ง สอง สาม ไป
เคยเห็นเพิ่นแต่ใน YouTube เนาะอัน อ่าตอนนี้มือปราบ พ่อเพิ่นใน YouTube เป็นแฟนเพจเพิ่นอยู่
จับขอบ
เลยเบิ่งเรื่อยแต่ นานๆที่ได้ยกโป้ให้เทื่อนึง คันสิยกโป้ดูเพิ่นว่าเออ
ไปเพิ่งคุยกันเบิ่งว่านะนะ
หมู่พี่น้ำกันเห็นปฏิว่าโอ้บ่ทันซะว่าติดตามดูแต่ปฏิว่า ติดตามพอสำหนึ่ง จังงาม
โอ้
เอายกให้ล็อกมันเนี่ย
ถอดหมอออกถอดหมอออก
ครับ
อ่ะอันดับพิธีของผู้มาไม่
อ่าสบายดี
สบายดี
ได้ยิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีโมแล้วถึงตูโมยุแล้วเรียบร้อยเสร็จ
สวัสดีครับอ๋อนั่งเลยครับนั่งเลย เดี๋ยวไม่ยากไม่ยากผมนั่งกับไทยบ้านกันเลย
ที่ครบถ้วน
โอ้โหว่ากล้าว่ากล้านั่ง
อายุว่างในหันหาผ้าพันมาหัน บาดเดี่ยวหันก็จะมีพิธีไหว้พระรับศีล ไหว้พระรับศีลแล้วจะมี
ท่านเป็นประธานใหญ่ครับท่าน
โอ้
พิธี
นั่งนั่งนั่งหมดครับ
โหโอ้โหคือเราเว้ย
เทศน์กัน
ครับครับ
เฮ้ย
ฟังเทศจบลง
โอ้ยอยากโอ้ยนั่งดอก
อ๋อครับครับครับแม่นแม่นแม่นครับแม่น
จะมีพิธีให้มาติกาบังสุกุล
บ่เคยนั่งให้เทื่อนะ
ใช่ครับ
โอ้ยมันคือว่าครับ
คือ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 
ติกาบังสุกุลเสร็จเสร็จ
คือว่า
คือ
เรียบร้อย จากจังมีพิธีถวายไทยธรรม
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ถวายไทยธรรมเดี่ยว
ครับ
บัดโตทั้งปวง ให้ ให้พร
โอ้ยเนาะสิโตนมันเนาะ
โอกาสต่อไปเมื่อให้พร
อันนี้วัดวัดป่าหรือวัดบ้านครับนี่
เสร็จเรียบร้อยจาก
วัดบ้านเนาะ
ออกเป็นญาติโยมตรวจน้ำเสร็จเรียบร้อย
อ๋อวัดบ้าน
ก็จะมีพิธีหมอบ
อ๋อวัดประจำบ้าน ครับ
พิธีหมอบสาธารณกุศล สาธารณประโยชน์ และก็ทุนการศึกษา
เด็กหน่อยห้องไปไหนเด็กหน่อยมาอยู่วะ
นักเรียนโรงเรียน
ว้าเด็กหน่อยวันนี้
สามโรงเรียน อาจจะประกอบไปด้วยโรงเรียนประถมใหญ่
อ๋อ วันหูกันเบิดแล้วบ่เด็กหน่อย หูกันเบิดแล้วเนาะ
แล้วก็ศูนย์เด็กคนเกิดแล้วก็โรงเรียนพิเศษ
สวัสดีครับครับ เชิญนั่งครับ
ศูนย์เรียนพิเศษ
เชิญเชิญนั่งเลยครับท่าน
จากหันจะมีพิธีทอดผ้าบังสุกุลเป็นโอกาสต่อไป อ่ะต่อไปในเมื่อพร้อมก็เชิญ เจริญพรพิธีกรฝ่ายพระเจ้าประสงค์เป็นโอกาสต่อไป
นะนั่งน่ะถ่ายรูปกับดารานี่ตัว
ครับ
ดีครับ
ครับ
ว่าถามยศที่ยังประโยชน์
ดาบตำรวจครับ
โอ้
ต่อไปก็จะเป็นพิธีทางศาสนานะครับขอทุกท่านทุกคนได้หันหน้ามาทางพระคุณเจ้า
โอ้ครับขอบคุณครับ
เพื่อเราจะได้ไหว้พระรับศีลในโอกาสต่อไปนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีนั้นนะครับขอเรียนเชิญ ทางเจ้าภาพนะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะครับเพื่อเราจะได้ประกอบพิธีเป็นลำดับต่อไป
นิดหน่อยนักเรียนเท่านั้นเลย อนุบาลน้อย
ใครน้องมันนี่ฝนมาตกนะครับเนาะ
ฝน มัน
นะครับในโอกาสนี้เจ้าภาพได้จุดธูปเทียน
คงใส่สีหยุดแล้วมั้ง
อะไรกันเนี่ย
บูชาพระ
วันที่เก้าแล้วมันอาจจะเศร้า
เนี่ย
รัตนตรัยนะครับขอขอทุกท่านทุกคนได้ตั้งจิตตั้งใจ
มันไปท่วมอยู่ปากช่อง
อืม
พนมมือนะครับ
นี่พี่น้องมันปลากุ้งใหญ่ไปแล้วบ่ครับ
ครับบ้านไกลเลื่อนเคียง
มันไกลเลยแก
ผมก็เป็นครูการศึกษาพิเศษผู้คนนะครับ
อ๋ออยู่อยู่
อยู่อยู่หนุนที่ศรีเมืองใหม่ครับ
อยู่สีมุงใหม่บ่ครับอ๋อที่มันไปหาผมมื้อนั้นเนาะอ๋อ
ครับ ครับครับแมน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 
โอเคมื้อนั้นยังได้เลี้ยงไอติมมันอยู่เลยมื้อนั้น
ถูกต้องถูกต้องครับนั่นแหละครั้งสุดท้ายที่ <laughs> ได้พาไปไป
ครับ
มาร์กแลนด์
ครับ
ผมก็พาไปรับเสด็จอยู่บ้านโนนขามนำ
อ๋อเห็นพอเพิ่นเว้าอยู่
ครับว่าเป็นไปเล็กหน่อยไปกันหกเจ็ดคน
ต่อไปก็ขอให้ทุกท่านทุกคนได้เตรียมนะครับเพื่อไหว้พระนะครับ เตรียมกราบ กราบ กราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกะสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเต วิสุงวิสุง อานิยาจา ติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปี มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังติตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญเจ้าภาพได้จุดเทียนสองธรรมนะครับ
แล้ว เนี่ย ครับก็วันนี้มางานร่วมงานศพครับก็ขอกุศลบรรดุลทุกท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับขอร่วมส่งดวงวิญญาณเจ้าทิวด้วยกันนะครับขอทุกท่านพบเจอแต่ความสุขนะครับวันนี้ก็มาส่งดวงวิญญาณของน้องเด็กชายปริญญาฟางคำด้วยกันสาธุครับ
สาธุสาธุ